Tiap hari ngana bekeng akal.
Ada yang DJ, ada yang DJ.
Kita sekarang so ada pasangan baru.
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองนะครับ Thunder 1วันนี้ผมก็จะมาบอกที่ Maokuma ยังไม่รู้นะครับผมก็ Maokuma อาจจะไม่ไปสถานที่ที่ Maokuma ไปนะครับผมก็ เดี๋ยวผมไปพาไปทุกคนนะครับคือไปตีบอสหรืออะไรยังไงนะครับ ก็ตอนนี้มีบั๊กอยู่นะก็ผมไม่ได้เข้าแม็กกูเลยแต่ดาบนี่มาจากไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้ดาบผมครบแล้ว <laughs> ก็เป็นแอดมินไปด้วยมันก็ลำบากไปเนี่ยนะ ก็มีดาบประมาณนี้นะสำหรับ CCG นะก็มาดูกันได้นะผู้คนอาจจะเห็นแล้วนะ มอนตีมอนนะฮะ ตีมอนแถวๆนี้นะผม ก็จะมีทุกๆตึกนะครับสำหรับ มอนในนี่มอน พวกกระจอกอะพวกกระจอกอะมิดแรงอะไรแรงอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เป็นจุดบอสตัวแรกนะครับผมก็ เป็นบอสอาริมะ2 CCG เป็นของฝั่งเลยก็จะเกิดตรงนี้นะ ตอนนี้ยังไม่มีนะ มันก็จะเป็นหน้าตายังไงก็ไปหาดูกันอ่ะ กูเจอ เป็นไรไม่รู้นะก็ผมแตกตลอดเลยเวลาโดนบอสแล้วเลือดไม่ทันนะทุกคนก็เป็นบั๊กอย่างหนึ่งนะ ที่แก้ไม่ได้ก็คือ เลือด100นะก็ ไอพวกมอนผม จัดวางแบบไอ้นี่เลย จินตนาการผมเองนะ <laughs> ก็ตรงนี้เป็นสำหรับฟาร์มเลเวลแรกนะครับผมก็มาฟาร์มกันได้นะ เดี๋ยวผมพาไปที่บอสที่สองตัวที่2นะครับผม บอสตัวที่2เป็นบอสคาเนกินะครับผม ก็เป็นบอสที่ได้เวลเยอะนะ ทั้งหมดมี3บอสนะผมแล้วก็จะไปอีกบอสหนึ่ง <laughs> นี่นะเป็นบอสคาเนกินะครับมันจะปาหินอุกกาบาตอย่างนี้นะกูไม่ชอบ อย่า นี่นะ เลเวล500นะบอสคาเนกินะฮะ ก็ไปตีกันได้นะฟาร์มกันไวไว ก็อาจจะ เกิดนานหน่อยนะโอ้ยเมื่อกี้หินอะไรวะ อันนี้เป็นบอสเจสันนะบอสที่3นะครับผมก็ของฝั่ง CCG แล้วก็จะมี อาจจะมีอีเวนต์นะใครที่อยู่เซิร์ฟปกตินะครับผมอีเวนต์บอสแจกเงินนะผมจาก GM นะ ก็ รอดูกันได้ใครที่โชคดีเจอ GM นะฮะก็ รอได้เลย รอเขาบอกประกาศหรืออะไรในทาง Survivor เซิร์ฟเวอร์นะ ทางเซิร์ฟเวอร์เขาจะเข้าเซิร์ฟสุ่มนะครับผมก็แล้วก็จะเขียนแบบ บอสเกิดอะไรเงี้ย บอส spawn นะ ก็อาจจะไม่ได้เขียนบอส spawn อะไรก็ได้เอาแบบไปเขียนมาว่า บอสมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแอดมินมานะ ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับที่มอคุมายังไม่รู้แล้วก็เป็นเรื่องของดาบนะผมก็ดาบก็จะมีทั้งหมด2ดาบ นะ ก็เป็นดาบแอดมินของ ผู้สร้างเกมก่อนนะครับผมก็ไปทางนี้เลย ก็เดินออกเดินตรงมาปุ๊บแล้วก็เลี้ยว ขวาเลยนะผมแล้วก็ชิดริม เข้าไป แล้วก็จะอยู่ตรงห้องนี้พอถึงห้องนี้ปุ๊บให้เรากระโดดนะแล้วเราก็มาเจอตัวผมเองนะครับผม อันนี้คือตัวผมร่างผู้หญิงนะครับผมก็ราคา750ล้านนะสำหรับดาบ กระชื่อคุงนะครับก็อ่านผิดขออภัยด้วย <laughs> อ่านชื่อยังไม่ถูกเลย นี่นะก็เป็นดาบที่เทพพอสมควรนะครับผมก็ ไป เจอแอดมินก็โชคดีไปนะ <laughs> โอเคครับก็ต่อไปเป็นดาบอีกดาบเล่มหนึ่งนะก็คือดาบ มาคุโระนะก็อยู่บนตึก CGG นะวิธีการขึ้นแบบไม่ได้ใช้พวก ไอ พวกบินนะก็มีวิธีนึง ที่ผมไปหาได้นะครับผมก็คือการชนด้วยการแดชนะครับผม การแดชนะครับผมก็เดี๋ยวดูมากันว่าเป็นทำยังไงกันให้เรามาชิดตรงนี้นะ แล้วก็ปุ๊บชนไปนะผมมันก็จะนอนเราจะนอนแล้วก็กดรัวๆแดชรัวๆเลยนะ ปึ๊บปึ๊บไม่ทำไมไม่ขึ้นวะ เอาเป็นว่าผมบินมั่มเลยนะผมก็ขึ้นไม่ได้ <laughs> ก็ขอโทษด้วยโอเคก็เป็นเบาะดาบตรงนี้นะเป็นดาบของแอดมินนะครับผมก็มีช่องนะเดี๋ยว ผมแปะไว้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับผม ก็ ไม่มีอะไรนะครับผมที่สำหรับมอคุยังไม่รู้นะครับผมก็ ขอให้โชคดีสำหรับการฟาร์มนะพ่อแล้วก็ขอให้โชคดีการเจอแอดมินเขานะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับมุย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันไม่ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ